สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักจากไทย PBS ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงบวงสรวงพระชัยมงคลณวังไกลกังวลเป็นการส่วนพระองค์ เวลา 10:18 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จลงณบริเวณศาลพระชัยมงคลวังไกลกังวลอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ทรงบวงสรวงพระชัยมงคลเป็นการส่วนพระองค์ในการนี้ทรงจุดเทียนเงินเทียนทองธูปบูชาพระชัยมงคลที่โต๊ะเครื่องบวงสรวงโหนหลวงลั่นฆ้องชัยเจ้าพนักงานภูษามาลาแกว่งบันเดาะชาวพนักงานประโคมสังแตรพร้อมกันนี้ทรงพระสุหร่ายตุ๊กตาช้างม้าละครรำชายหญิงตุ่มทองตุ่มเงินและผ้าสีชมพูถวายพระชัยมงคล แล้วเสด็จเข้าศาลาจุกสาครซึ่งเป็นที่ประทับณมณฑลพิธีจากนั้นทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายฉัตรชัยปิ่นเงินหัวหน้างานโหนพราหมณ์อ่านประกาศบวงสรวงโหนหลวงลั่นฆ้องชัยเจ้าพนักงานภูษามาลาแกว่งบันเดาะชาวพนักงานประโคมสังแตรและทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้หัวหน้างานโหนพราหมณ์นำผ้าสีชมพูไปผูกที่ศาลพระชัยมงคล ศาลดังกล่าวนี้สร้างขึ้นเมื่อคราวพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินมาประทับแรมณพระตำหนักปลูกเกษมสวนไกลกังวลเป็นครั้งแรกเมื่อปีพุทธศักราช 2471 คืนหนึ่งพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระสุบินว่ามีหญิงคนหนึ่งมีสี่แขนมากราบบังคมทูลว่าตนเองเป็นเจ้าที่ชื่อว่าทับทิมขอปวารณาว่าจะคุ้มครองให้ทั้งสองพระองค์มีความปลอดภัยระหว่างประทับณสวนไกลกังวล วันรุ่งขึ้นพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ทรงออกแบบรูปเคารพที่ศาลเจ้าแม่ทับทิมหรือศาลพระชัยมงคลตามนัยยะแห่งพระสุบินซึ่งรูปเคารพมีลักษณะตามคติโบราณเป็นพระภูมิหรือภูเทวีเทพีแห่งปฐพีมีสีกรพระหัตถ์ถือดอกบัวหลวงอัญมณีเมล็ดพันธุ์พืชผักและว่านยาประทับบนช้างสีช้าง ด้านขวาปรากฏรูปงูสัญลักษณ์แทนปีพระบรมราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวด้านซ้ายเป็นรูปเต่าบกตามพระนามเรียกเล่นของสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินีคือท่านหญิงเต่านาแกะสลักรูปด้วยหินอ่อนที่ฐานจารึกคาถาบาลีเขียนด้วยอักษรเขมร โอกาสนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มีการแสดงถวายพระพรถวายพระชัยมงคลประกอบด้วยการแสดงละครชาตรีของคณะพอเทพประสิทธิ์และละครลิงของคณะประกิตสิทธิพระการ
ตอนนี้รู้จักกับตัวละครของเราซะก่อน สวัสดีครับ การทักทายแบบวัยรุ่นหน่อย ซ้าย ซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวาซ้าย สิ่งนั้นใช้เทคนิคเพิ่มด้วยนะครับอยู่สองครับแล้วก็เข้าตัวผมนะครับโอ๊ะโอ๊ะจนหมด
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มีพิธีบวงสรวงพระชัยมงคลทุกครั้งที่เสด็จพระราชดำเนินมาประทับแรมณวังไกลกังวลทั้งนี้เพื่อขอพรให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวังไกลกังวลคุ้มครองพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถและพระบรมวงศานุวงศ์รวมทั้งข้าราชบริพารผู้ถวายงานรับใช้ใต้เบื้องพระยุคลบาทและเพื่อความร่มเย็นเป็นสุขความอุดมสมบูรณ์ของพื้นที่รวมทั้งความเจริญรุ่งเรืองของผู้อยู่อาศัยเมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทอดพระเนตรการแสดงละครชาตรีและละครลิงสมควรแก่เวลาจึงเสด็จพระราชดำเนินกลับพระตำหนักเปี่ยมสุขเมื่อเวลา 11:44 น.